กลางดงควันปืน พี่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้าย ได้รับจดหมายของโฉมเจ้าส่งถึง อยู่กลางพนา เป็นเวลา 5 ทุ่ม เสียงปืนปังปึง ไม่คำนึงเลยเชียว จอมอเนื้อทอง เขียนใส่ซองสดสีฟ้า พี่คลึ้มอุรา จนข้าวปลาไม่แลเลี้ยว หายเหนื่อยหายเพลีย อ่านเสีย 10 กว่าเที่ยว นั่งยิ้มคนเดียว ใจเลี้ยวถึงโฉมตรู